สวัสดีครับพี่น้องชาวว่าวผมเทพปองว่าวสนุยสารครับ สำหรับวันนี้ครับผมก็จะมารีวิวสัดส่วน ว่าว2ห้อง100เซนติเมตร สูตรถอดหางครับ ก่อนอื่นผมก็ต้องบอกว่าสูตรเป็นแค่ทรงว่าวครับ ว่าวทุกตัวขึ้นอยู่กับสมดุลนะครับ มาดูสัดส่วนกันเลยครับพี่น้อง ว่าวตัวนี้2ห้อง100เซนติเมตร ไม้อก ผมเอาที่110เซนติเมตร ไม้อกครับปีก100เซนติเมตร ปีกห้องเล็กครึ่งหนึ่งของปีกใหญ่ ก็คือ50เซนติเมตร ก้นกบ15เซนติเมตร สำหรับก้นกบนี่ตามชอบนะครับ มาดูวิธีการแบ่งสัดส่วนนะครับ ส่วนหัวครับ10เซนติเมตร จากปีกบนมาหาปีกล่าง อยู่ที่40เซนติเมตรนะครับ ปกติผมจะเอา100เซนหาร3ก็จะได้35เซนครับ แต่ผมจะบวกเพิ่มไปอีก5เซนก็จะเป็น40เซนติเมตรครับจากปีกบนมาหาปีกล่าง ส่วนเอวครับจากปีกล่างมาหาปีกเล็ก จากนี้มาถึงนี่15เซนติเมตรนะครับ ส่วนห้องเล็ก ผมเอาที่20เซนติเมตรนะครับห้องเล็ก ส่วนเอวนะครับ จากปีล่างมาถึงก้นกบนะครับ ผมเอาที่25เซนติเมตร สำหรับคันธนูครับ ผมเอาที่116เซนติเมตรครับ สำหรับการเหลาครับ เอาให้ปีกคมครับ จากโคนปีก ตรงกลางใหญ่ครับ ตรงปลายเรียวครับเรียวหางหนูครับ ให้จุดคลายลม ได้สะดวกครับ สำหรับการตั้งสมดุลนะครับ การตั้งสมดุลของว่าวก็คือ จุดกึ่งกลางจากปีกบนมาหาปีกล่างเรามาร์กไว้ตรงกลางนะครับ หรือว่าตรงจุดมัดปีกตัวนี้จะเป็นจุด ถ่วงสมดุลว่าวนะครับ แต่ผมจะเอาธนูเป็นตัวถ่วงนะครับ ปกติแล้วว่าวสองห้อง จะหนักส่วนท้ายอยู่แล้วครับ แต่ว่าเทคนิคก็คือตั้งสมดุล เอาคันธนูเป็นตัวถ่วงสมดุลนะครับ ขออภัยครับพี่น้อง การตั้งสมดุลก่อนขึ้นบินนะครับ ตั้งอยู่แนวนี้นะครับ ให้หัวเชิดนิดนึงครับ อย่าให้หนักหัวครับถ้าหนักหัวหัวทิ่มนะครับ สำหรับว่าวตัวนี้เช็คผ่านเรียบร้อยครับ ทั้งถอดหางแล้วก็ใส่หางได้สองระบบนะครับ สำหรับงานก็ประมาณนี้ สำหรับใครที่อยากจะเอา สองห้องสูตรถอดหาง100 เซนติเมตรไปลองทำดูก็ทำได้ครับสำหรับมือใหม่นะครับ แต่ว่าผมก็ต้องบอกว่าการทำว่าวแต่ละตัวครับ สูตรเป็นแค่ทรงว่าวครับ ว่าวทุกตัวขึ้นอยู่ที่สมดุลการเหลาแล้วก็ การตั้ง ที่ ตั้งเขานะครับ
แต่ว่าก็ลงรูป
สำหรับผมเทพปองว่าสนุสารครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ช่องอเทพปองว่าสนุสาร สำหรับผมก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ